มากันที่อวัยวะเพศชายบ้างครับท่านประธาน เราบูชาประหลัดขิกไล่ผีแม่ไม้เราบูชาศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ ที่พูดถึงก็เรื่องการกำเนิดด้วยเช่นกันท่านประธานครับและสิ่งต่อไปนี้ คือซอฟต์พาวเวอร์ของเรา ดูไม่ออกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงดูไม่ออกขุนเพชรขุนพลอย ของพี่น้องชาวราชบุรีที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีใครอยู่ราชบุรีน่าจะเคยเจอประเพณีแห่ขอฝนแบบนี้นะครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับแต่ท่านประธานซอฟต์พาวเวอร์ของผมถูกเบลอครับ ถูกเบลอเพราะว่าไม่ให้ผ่านนะเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าใครพิจารณานะครับท่านประธานครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวัน เตือประโคนครับสสก้าวไกลปทุมธานีนะครับผมขอร่วมอภิปรายพรบแก้ไขประมวลกฎหมายอาญานะครับปลดล็อกอุตสาหกรรมผู้ใหญ่ครับ ท่านประธานครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านพูดมาแล้วครับ ในเรื่องของความจำเป็นในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ เพื่อในมุมมองของทางการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในเรื่องของการลดปัญหาอาชญากรรมรวมถึงเรื่องของการสาธารณสุขนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับ ปรับทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องรสนิยมทางเพศรวมถึงเรื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับเซ็กว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งกำเนิดมนุษย์นะครับ ท่านประธานครับ นี่เทียนครับขออนุญาตนะฮะ นี่คือเทียนครับท่านประธาน ตั้งแต่ยุคอยุธยาครับ เทียนคือสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศชายต้องมีใช้ในงานพิธีการแต่งงานกรมพระยาดำรงราชานุภาพครับเคยพูดถึงเรื่องเทียนนี้ไว้ด้วยครับ เอามารวมเป็นบทกลอนครับชื่อเจ้าเอ๋ยเทียนทองปิดเข้าที่หน้าแท่นทอง ทำขวัญเจ้าทั้งสองให้อยู่ดีกินดี ผมถามท่านประธานครับถามเพื่อนสมาชิกในสภาหน่อยครับมีใครเห็นเทียน ที่ระบุว่าเป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศชายแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ คือถ้าเรายอมรับว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องปกตินี่ก็คือเรื่องปกตินะครับใช่ไหมฮะ ท่านประธานครับตำนานสร้างโลก กำเนิดมนุษย์กลุ่มไตไทยที่ว่าเกิดมาจากน้ำเต้าปุงนั้นภูมิประเทศในตำนานนะครับภูมิประเทศสมมุติในตำนานแต่มีอยู่จริงที่เมืองแถนหรือเมืองเดียนเบียนฟูประเทศเวียดนาม ที่นั่นครับจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่าแถนแม่เบ้าหรือนาน้อยอ้อยหนูซึ่งจะเป็นรากศัพท์ของคำว่านาผืนน้อยของผู้หญิงต่อไปในอนาคตจุดกำเนิดมนุษย์ที่เมืองแถนที่เมืองเดียนเบียนฟูครับท่านประธาน มีลักษณะเป็น ที่นาที่ราบแคบๆมีร่องน้ำไหลผ่านขณะที่อ้อยหนูก็คือพืชประเภทหญ้าชนิดหนึ่งที่ขึ้นปกคลุม ทั้งหมดที่พูดมาไม่ว่าจะเป็นที่ราบแคบๆมีร่องน้ำไหลผ่านมีหญ้าขึ้นปกคลุมทั้งหมดนี้คืออวัยวะของสตรีเพศ ซึ่งอาจารย์ยุติมุกดาวิจิตรแห่งคณะแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยพาอาจารย์นิธินักประวัติศาสตร์ผู้ล่วงลับนะครับไปดูที่เมืองแถนที่เมืองเดียนเบียนฟูแห่งนี้ แล้วเขาบอกว่านี่มันคือจุดกำเนิดของสรรพชีวิตในตำนานจริงๆแล้วจากรูปถ่ายนี่แหละครับเนี่ยนาน้อยอ้อยหนูเนี่ยครับแถนแม่เบ้านะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้หญ้ามันไม่ค่อยขึ้นปกคลุมเท่าไหร่น่าจะไปในหน้าแล้งนะครับ มากันที่อวัยวะเพศชายบ้างครับท่านประธาน เราบูชาปลัดขิก ไล่ผีแม่ไม้เราบูชาศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ ที่พูดถึงก็เรื่องการกำเนิดด้วยเช่นกันผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกในที่นี้นะครับน่าจะเคยไปปราสาทในวัฒนธรรมขอมแบบนี้ไม่ว่าจะสร้างด้วยหินไม่ว่าจะสร้างด้วยศิลาแลงหรือไม่ว่าจะสร้างด้วยอิฐนะครับ ปราสาทในวัฒนธรรมขอม ที่นับถือพระศิวะนะครับก็จะมีอวัยวะเพศของพระศิวะคือพระคือศิวลึงตั้งอยู่บนฐานโยนีในห้องที่เป็นห้องประธานแบบนี้นะครับศิวลึงตั้งอยู่บนฐานโยนี แต่ท่านประธานครับท่านทราบไหมครับตรงหน้าเราเนี่ยนะสิ่งที่เราบูชากันในปราสาทนั้นคือการกำลังร่วมเพศกันอย่างโจงครึ่ม อะไรคือหลักฐานที่สนับสนุนว่านี่คือการร่วมเพศครับนี่ไงครับเราเข้าไปในปราสาทใช่ไหมครับเราจะเห็นศิวลึงอยู่บนฐานโยนีประเด็นของผมสิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าศิวลึงไม่เคยงอกจากโยนีนะครับ ศิวลึงไม่เคยงอกจากฐานโยนีมีแต่ศิวลึงเสียบหรือแทงเข้าไปในโยนีเท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าเรากำลังอยู่ในท้องครับ จึงเห็นศิวลึงเสียบเข้ามาห้องที่เป็นประธานก็เป็นสิ่งยืนยันเขาเรียกว่าห้องคัพพะคฤหะครับ คัพพะก็มาจากครรภ์นั่นเองนี่เป็นเหตุแห่งการประกอบพิธีกรรมของกษัตริย์โบราณของเจ้าผู้ครองเมืองพอเข้าไปเสร็จปุ๊บทำบาปทำกรรมอะไรไว้เข้าไปออกมาก็คือการเกิดใหม่ครับ rebirth ครับ ท่านประธานครับและสิ่งต่อไปนี้ คือซอฟต์พาวเวอร์ของเรา ดูไม่ออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงดูไม่ออกรูปนี้คือปั้นเมฆขอฝนเป็นประเพณีพิธีของชาวศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ เมืองศรีเทพก็เพิ่งได้รับการเป็นมรดกโลกต่อไปครับขุนเพชรขุนพลอย ของพี่น้องชาวราชบุรีที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีใครอยู่ราชบุรีน่าจะเคยเจอประเพณีแห่ขอฝนแบบนี้นะครับ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับแต่ท่านประธานซอฟต์พาวเวอร์ของผมถูกเบลอครับ ถูกเบลอเพราะว่าไม่ให้ผ่านนะเจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าใครพิจารณานะครับท่านประธานครับ ผมก็เลยอยากจะชวนดูคำของอาจารย์นิธิกันหน่อยนะครับน่าจะเป็นสไลด์แผ่นแรกผมข้ามไปนะครับท่านใช้คำนี้ครับ ขอสไลด์แผ่นแรกเลยครับ ท่านใช้คำว่าสังคมไทยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ จนสมัยกรุงเทพก่อนรับวัฒนธรรมวิกตอเรียนจากยุโรปไม่เคยกระแดะและไม่ดัดจริตครับ อ่านต่อก็ได้นะครับยาวๆผมขอไปแล้ว เออ นี่คือประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับจุดกำเนิดมนุษย์นี่คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศทั้งสิ้นเป็นไม่ว่าจะ แถนแม่เบ้านาน้อยอ้อยหนูไม่ว่าจะศิวลึงหรืออะไรต่างๆนะครับผมอภิปรายมาทั้งหมดเพื่อที่จะชวนเพื่อนทุกท่านนะครับเลิกดัดจริตครับ และผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้พูดในนามพรรคก้าวไกลเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับผมก็เลยจะอ่านบทกวีชิ้นหนึ่งให้เพื่อนสมาชิกได้ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฝากหนังสือเล่มนี้ให้ท่านอดิศรด้วยนะฮะเป็นบทกลอนที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะฮะ ตีพิมพ์อยู่ในเล่มที่เรียกว่าถ้าจะพอเรียกมันว่าบทกวีตอนนั้นใช้นามปากกานะครับเวลุเวสารัตน์ไปอุดหนุนกันได้นะฮะ ผมจะอ่านบทกวีบทนี้ครับเพื่อเป็นการทิ้งท้ายการอภิปรายครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็เพื่อเป็นการ นะครับไม่แน่ใจว่าก้าวไกลจะยังอยู่ต่อไปหรือไม่นะครับ ยังรากลึกลงหลักจนยากจะโค่น สั่งสอนมาครั้งกระโน้นคนรุ่นเก่า ในยุคการสื่อสารอันบางเบาเทคโนโลยียังไม่เข้าถึงผู้คนผ่านระบบบทเรียนอันจำกัดชีวิตแสนอัตคัดและขัดสนใช้บันไดการศึกษาดีดตัวโยนนำพาตนคนรอบข้างพ้นโคลนตมตั้งใจมุ่งมั่นกัดฟันสู้ เชื่อในครูตำราว่าเหมาะสมปีนป่ายสูงจนกลายเป็นคนพิมพ์นิยมสั่งสมอุดมคติเดิมลึกสุดลึกจนวันหนึ่งครับ ท่ามขมึงตึงของเกลียวเชือกหนึ่งเลือกตรึงหนึ่งเลือกเปลี่ยนวนเวียนรู้สึกล้วนความเห็นมากคำถามปลุกสำนึกชวนให้ตรึกตรองตนให้ค้นพบ โลกแห่งการสื่อสารไร้พรมแดนตำราเรียนนอกแบบแผนได้ประสบเรื่องคนนอกคนชายขอบที่ลืมลบได้สมทบเพิ่มเติมเต็มโลกความรู้คือข้อมูลอีกด้านสั่นคลอนรากจากหยักลึกจากหยัดลึกแน่นหนักเริ่มเอ็นลู่ ย้อนกลับคิดครูก็คนคนก็ครู ตำราที่สูเรียนมาฝีมือคนประจักษ์ชัดในวุ่นวายได้ค้นพบเปลี่ยนระเบียบระบบโลกทัศน์อย่างเข้มข้น ลึกถึงรากบากถึงโคนขุดหลุดพ้นเท่าทันตนเท่าทันโลกสันหลังตรงขอบคุณครับ